สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐธิดา สุวรรณโมกนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่านัทค่ะ ก็เกิดวันที่ สิบสอง พฤษภานะคะ ปี สองห้าสามเก้า ตอนนี้ก็อายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด แล้วค่ะ ก็มีพี่น้อง มีพี่น้องรวมตัวฉันเองนะคะ สองคน ก็คือมีน้องชายหนึ่งคน น้องชายหนึ่งคนเนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ม สี่ นะคะ ที่โรงเรียนจุฬาภรณ์ ที่จุฬาภรณ์ตรังอะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะดิฉันเนี่ยจะพาลงไปข้างล่างค่ะ พาไปดูบรรยากาศโรงเรียนเราค่ะ <laughs> ไปดูกันเลยนะคะ
บันไดครับ นั่นนั่น นั่นนั่นตามมาตามมา
ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศน้องมสามค่ะ สงสัยก็ไม่รู้กำลังสอบอะไรอยู่
รอกันด้วย
มีลอกกันด้วยค่ะ อ๋อ แล้วก็ทางบ้านนะคะ พ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ประกอบอาชีพ พ่อเนี่ยเป็นข้าราชการครู ส่วนแม่นะคะ อาชีพรับจ้างค่ะ ก็คือเหมือนกับอยู่ฝ่ายทะเบียนอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงหมดเลยค่ะ ค่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
แล้วก็ อ๋อ นี่ก็จะถึง นี่คือมา มาประจำโรงเรียนค่ะ ตอนนี้คือเราจะเห็นบ่อยมากที่โรงอาหาร
นี่แหละด้วย
บ๊ายบาย ใกล้ถึงแล้วนะคะ ชั้น อีกชั้น ชั้นเดียวแล้ว ชั้นเดียวแล้ว อ๋อ ลืมบอกไปค่ะว่าบ้าน บ้านเนี่ยอยู่ที่ทุ่งสงนะคะ อยู่บ้านสวนพฤกษาค่ะ ว่างๆก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
นี่ไงเจอ
<laughs> ถึงแล้วค่ะ โรงอาหาร
เจอ
โรงอาหารโรงเรียนเราค่ะ และนี่สุดเราก็เจอสิ่งที่เราต้องการตามหาค่ะ ก็คือหาลำโพงนี่เองค่ะ
ไปร้องเพลง
อ๋อ เอาไปร้องเพลงแสดงละครค่ะ เดี๋ยวจะถึงเข้าต่อไป แล้วก็สำหรับ อาชีพที่อยากเป็นนะคะ ก็คืออยากประกอบอาชีพเภสัชกรค่ะ ได้ที่ไหนก็ได้แต่ขอเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาลค่ะ
อยากเข้าที่ไหนมากสุด
ตั้งใจด้วย ค่ะ
อยากเข้าที่ไหนมาก
แต่ว่าที่อยากเข้าให้สุดก็คือที่จุ ที่จุฬานี่ค่ะ นี่คือเพื่อนเพื่อนสนิทในห้องค่ะ ค่ะ คิดว่าจะ เดี๋ยวนะช่วยชมคุณด้วย
อยากเข้านะเอออยากเป็นอยากเรียนที่ไหนมากสุดอะครับ
อ๋อบอกไปแล้วค่ะเมื่อกี้ว่าจุฬาแต่ว่าถ้าสมมติว่า
มีไอดอลไหมอะครับ
ไอดอลไอดอลคือ พ่อแม่เองค่ะ
ทำไมอะครับ
พ่อว่าพ่อเป็นคนเก่งทำงานได้ทุกเรื่องทำงานได้ทุกอย่าง ค่ะ
มีรุ่นพี่ในดวงใจไหมครับ
อะไรนะคะ
มีรุ่นพี่ในดวงใจไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ อ๋อ เรียนใจก็มีอยู่คนจบไปแล้วค่ะ
เรียนกันนะ
เรียนอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่อะไรอ่ะ ที่อะไรอ่ะ
นี่มันเข้าเขาดูห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ
หาอะไรหาอะไรกินอยู่
อิ่มมากเลย
ค่ะวันนี้
อ๋อสัมภาษณ์ค่ะสัมภาษณ์น่าจะเป็นไรคะ
โอ้บอกแล้วค่ะตอบไปแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่เลย
สวัสดีจ้า
ไปถึงที่เร็ว